วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max All New รุ่น X Series นะ X Series นะฮะ ไม่ใช่รุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นสีขาวแบบขาวมุกด้วย แห้งไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าแห้งแล้วคุณลูกค้ามาจับว่าแห้งกลางเนี่ยน้ำค้างจะโดนลงโทษอย่างหนัก
<laughs>
จริงๆ อยากจะเอาคัตเตอร์กรีดแล้วเราไปแหวกดูหัวใจเขาว่า ใจคุณแม่งเป็นยังไงวะทำไมคุณแม่งใจดีอย่างนี้ นิดเดียว สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max All New รุ่น X Series นะ X Series นะฮะ ไม่ใช่รุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นสีขาวแบบขาวมุกด้วย อันนี้นะฮะ แล้วก็พร้อมล้อแม็ก
โอ้ของแท้ตัวนี้
เดิมๆ ส่วนใครที่จะเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเนี่ย แล้วแต่เลยนะ แล้วก็คันนี้เนี่ย เราจะเอาไปอยู่ในหมวดจัดโปรโมชั่นเอามา ห้าพัน แล้วก็กลับบ้านไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเขาก่อนว่ามีอะไรบ้าง คันนี้เนี่ยเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยโคมเนี่ย โคมเนี่ยไม่มีแตกหักนะ แต่ว่ายังไม่ใสพอนะ เดี๋ยวเราจะขัดให้นะครับ detail อะไรอยู่ครบหมด ไม่มีแมลงตายหรือทำรังอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มาดูไฟสปอตไลท์กัน ไฟสปอตไลท์เนี่ยใสกิ๊งนะฮะ พลาสติกที่เป็น detail เนี่ยเป็นกิมมิคของเขาเนี่ยไม่มีแตกหักดำเมี่ยม ดำแบบไม่ได้ลงน้ำยาเลย โอเคครับ มาดูกระจังหน้ากัน กระจังหน้าเนี่ยไม่มีแตกหัก โครเมียมเนี่ยเงาวิ้งนะฮะ ไม่มีลอกนะ ซี่ๆเนี่ยที่ผมชอบพูดว่ารังผึ้งเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันซี่ๆเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะครับ โอเคฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยต้องขัดนะฮะ ต้องขัดสองด้านนี้ต้องขัดนะครับ detail อะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะ ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ ไม่มีโคมด้านในเนี่ยรายละเอียดไม่มีแตกหักนะฮะ โอเค แล้วก็ตรงนี้พลาสติกนะครับที่ครอบกับไฟสปอตไลท์ที่เป็น detail เนี่ย ไม่ได้ลงน้ำยาดำแบบนี้เลยนะฮะ ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ เยี่ยมมากนะ โอเคครับ ก็คุณจะสังเกตว่าชุดแต่งของเขาเนี่ยที่มาจากโรงงานเนี่ยนะจะโดดเด่นกว่า All New ทั่วไปนะ ซึ่งลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่ได้มาที่เต็นท์เราเนี่ยอาจจะมาดูรถคันอื่นด้วยเนี่ยก็มีความชอบเขาอยู่ในตัวนะครับ ก็เป็นที่โดดเด่นนะฮะกับหลาย ๆ คนนะ แต่ผมก็เข้าใจว่าทุกคนนี่แหละที่อยากจะได้ แต่ว่าเขาไม่พร้อม แต่ถ้าคุณพร้อมเนี่ย คุณต้องพร้อมจริง ๆ คุณมาเอาเลยนะครับ ตอนนี้รีโวมีคนเอาไปแล้วหนึ่งคันนะฮะรีโวที่ผมรีวิวไป ตอนนี้มีคนจองไว้แล้ว เรามาดูว่าเขาจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ประวัติที่ว่าเจ้าของเจ้าของไม่ได้อยากขายหรอกครับ เขารักรถของเขามากนะเขาใช้เป็นรถครอบครัว แต่ว่าเขาเอามาขาย เพราะว่าเขาต้องการจะปิดภาระของเขานะ ซึ่งคนที่เอาไปต่อเนี่ยคุณโชคดีมาก เพราะคุณได้รถที่เขารักษามาอยู่แล้วนะครับ เราไปดูกันต่อ ทรงโป่งอะไรอย่างเงี้ย เป๊ะมาก เป๊ะมาก คมมาก คมเลย ทรงโป่งนี่คมมาก นะครับ detail อะไรต่างๆเนี่ย ช่องไฟเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ รู้ไหมว่ามีอะไรที่ผมต้องทำให้คุณ ผมจะต้องลงเงานะฮะ ให้จับไปแล้ว smooth ลื่น นุ่มนวลกับนิ้วคุณมากกว่านี้นะครับ สีเนี่ยมันสีขาวแบบ ขาวมุกขาวสวยมากนะครับ เขาจะไม่ขาวแบบขาวเรียบๆ ขาวให้เห็นว่าขาวอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ โอเค ตัวอักษรสีแบบนี้มันแจ๊ด แจ๊ดได้ใจผมเลย ถ้าผมมีรถสปอร์ตเนี่ย ผมก็อยากได้สีแบบนี้นะฮะ Highlander ก็คือตัวสูงนะครับ โอเค เรามาเช็คบันไดกันดีกว่า บันไดเนี่ยดำเมี่ยมสะอาดไม่มีแตกหักเลย นะครับ ใช้งานได้ปกตินะ แล้วหลังคาเนี่ย detail อะไรต่างๆเนี่ย พวกคุณอาจจะมองข้าม นะครับ เขาจะต้องมีร่องมีสันของเขาเหมือนกันนะ หลังคาเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียบไปหมด จะต้องมีร่องมีสันเหมือนกันนะครับ แสดงถึงความว่ารถเดิมๆโรงงานเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะต้องไม่เป็นร่อง มันจะต้องมีพลาสติกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไม่เคยถูกงัดมาหยอกกาว นะ โอเค ต่อไปเนี่ยจะเป็นกระจก ไม่ใช่แค่ไม่มีแตกหักหรือไม่มีริ้วรอยนะฮะ สะอาดด้วย ไฟเนี่ยใส่กิ้งเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ กริบมาก กริบมาก เดี๋ยวเรามาดู detail ด้านประตูกันนะครับ สันก็ยังเป็นสันอยู่อย่างนี้ สันยังเป็นสันอยู่นะครับ ไล่มา slope ตรงนี้นิดนึง slope นิดนึงนะครับ เป็นสันอยู่ แล้วก็กันสาดเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะครับ เป็นของ All New D-Max เลยนะครับ โอเคมากันต่อ อันนี้นี่ไม่ใช่ของเดิมของเขานะครับ อันนี้เป็นชื่อทีมฟุตบอล นะครับ ซึ่ง ลอกออกไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่สะอาดพอนะครับ โอเค เรามาดู detail กัน รายละเอียดเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะครับ สีเสืออะไรไม่เคยเก็บเลย นะ ทรงโป่งเขาเนี่ยก็ยังเป็นทรงของเขา คุณลองมามองในมุมมองเดียวกับผม นะ โป่งเขาเนี่ยใหญ่มาก เอาจริงๆล้อผมไม่อยากให้เปลี่ยนเลย ล้อเนี่ย เป็นแบบนี้สวยแล้ว หรือถ้าเปลี่ยนเนี่ยคุณจะต้องหาล้อที่ สไตล์แบบ โฟร์ wheel รถลุยหน่อย ถึงจะเหมาะกับ body ของเขา คุณจะเห็นว่า All New รุ่นปกติเนี่ยก็ใช้ล้อแบบนี้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งของเขาเลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณไปติดชุดแต่งของ X Series เองเนี่ย คุณจะต้องหมดเงินไปเยอะ นะครับ แล้วไหนจะเรื่องความประณีตของงานที่ติดมา ไหนจะเรื่องความชัดเจน วัสดุที่เลือกใช้หลาย ๆ อย่าง แต่ถ้าคุณเอาคันนี้ไปเนี่ยทุกอย่างจบ คุณได้ X Series ที่ ที่มาพร้อมเลย นะ คุณดูงานกริบมากกริบมากเลยนะครับ เห็นไฟทับทิมด้านบนป่ะ ไม่มีแตกหักใสกิ้งแดงก่ำเลยนะฮะ ผมรู้ว่าทุกคนเห็นสำหรับใครที่กังวลเรื่องการใส่ของ ถ้าคุณอยากจะให้เอาตรงนี้ออกเนี่ย คุณบอกได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเก็บไว้ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเพราะมันใส่ของได้น้อยยกออก นะฮะ โอเคครับ แล้วก็มาดูตรงนี้กัน แดงก่ำเลยนะครับ โอเค อันนี้ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำแดงก่ำเลย มีลายงา มีรอยร้าวตรงนี้นะครับ แต่สันอะไรนี่คมหมดเลย แล้วก็บันไดบันไดหลังเนี่ย สภาพใหม่กิฟ ใหม่กิฟเงาวิ้งเลยนะฮะ โลโก้ X Series Ddi VGS สติ๊กเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมด Isuzu D-Max นะฮะ โครเมียมเงาวิ้งกล้องหลัง คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะ ใช้งานได้ปกติ นอกจากคุณไม่ชอบแบรนด์นี้ คุณก็ไปเปลี่ยนแค่นั้น แต่ถ้าถามผมว่าใช้งานเป็นไง ผมว่าโอเคเลย คุณมองเห็นเลยนะครับ โอเคครับ รอยอาร์คอยู่ครบเป๊ะ รอยอาร์คครบเป๊ะ แม็กไลเนอร์สภาพกิฟสะอาดมาก สะอาด สะอาด สะอาดเลย สะอาดเลยครับ ครบเป๊ะ ครบเป๊ะ นะฮะ โอเคนะ แล้วก็มาดู ไฟท้ายกันครับ ไฟท้ายด้านนี้สภาพดีนะครับ แดงก่ำไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีแตกลายงาเหมือนด้านนู้นเลย โอเคครับ เรามาต่อกันนะ ทรงสวยมากนะครับ ทรงสวยมาก ทรงโป่ง ต้องทรงแบบนี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นดีเซลเกียร์ออโต้ ซึ่ง คุณให้คนที่ขับรถไม่คล่อง ช่วยขับก็ได้เวลาคุณไปต่างจังหวัด ให้ภรรยาคุณขับ หรือว่าลูกคุณโตระดับหนึ่งแล้วก็ให้ช่วยขับได้นะครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องเมื่อยขาเวลารถติด หรือว่าไม่ต้องกังวลเวลาจะขึ้นเขาอะไรอย่างนี้นะครับ คุณตัดความกังวลหลาย ๆ อย่างไปได้ แล้วที่สำคัญก็เป็นรถปีใหม่ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็ไม่ได้ใหม่จ๋าหรอก แต่ก็ใหม่ระดับหนึ่งสำหรับคนที่เขาจำเป็นต้องใช้รถ หรือสำหรับคนที่กลัวรถมือสอง ที่ไม่อยากใช้ถึงขั้นแบบไม่อยากใช้ เอส แอล เอ็กซ์ ไม่อยากใช้พวกวีโก้โฉมแรก แล้วคุณก็มีเงินระดับหนึ่ง หรือว่าคุณอาจจะมีเงินเดือนที่เยอะ คุณไม่มีเงินเก็บ แต่คุณมีเงินเดือนที่เยอะระดับหนึ่ง และคุณไม่มีภาระเนี่ย คุณก็เอามาผ่อนกับคันนี้ได้ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเงินเดือนคุณน้อยเนี่ย คุณควรจะมีภรรยาหรือสามีช่วยผ่อนด้วย นะฮะ โอเคครับ มาเช็คกันต่อ แน่นปึก แน่นมากนะครับ ทรงยังเป็นทรงเลย เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเลย ด้านล่างก็เป๊ะเหมือนกันนะครับ มันต้องขาวแบบนี้ นะ เดี๋ยวเรามาเช็คบันไดกัน บันไดก็ใช้งานได้ปกติ สภาพก็ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยเลยนะฮะ ทุกคน
โอ้ ของแท้ตัวนี้
มือเปิดโครเมียมอะไรอยู่ครบหมดไม่มีลอก กระจกเนี่ย ไม่ใช่แค่ไม่มีแตกหักอย่างเดียว ไม่มีลอกไฟเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะ ไม่มีร้าว ไม่มีแตกลายงา ตัวอักษรอะไรเป๊ะหมด โอเค ไปไปมีรอยขีดข่วนตรงนี้นิดหน่อย มีรอยขีดข่วนอยู่นะครับเรามาดูสภาพด้านในกันตรงนี้เนี่ยรอยขีดข่วนไม่มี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  ตรงนี้นี่ไม่มีแตกหักเลย นะครับไม่มีแตกหักเลย มือเปิดไม่มีแตกหัก กระจกไฟฟ้าเนี่ยไม่มีแตกหักเหมือนกันตัวอักษรรูปอะไรต่างๆอยู่ครบเป๊ะเหมือนว่าเฮ้ยกูไม่เคยกดกระจกไฟฟ้าไม่เคยใช้งานเลยคุณแค่เปิดประตูไปรับบัตรอย่างเดียวสภาพใหม่มาก ตรงนี้ไม่มีแห้งกรังสภาพดีสภาพดีสภาพดีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีนะครับใหม่มาก นะครับแล้วก็ ช่องใส่แก้วนะครับใหม่แล้วก็ตรงนี้จะมีตำหนิรอยขีดข่วนรอยหนังถูกกระชากออกมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับสภาพใหม่ลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุ นะฮะโอเคเรามาดูกันต่อ เชิงบันไดเนี่ยใหม่กิฟนะครับใหม่แบบไม่ได้ลงน้ำยา นะแล้วสิ่งที่ผมชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ คือเบาะครับ เบาะเนี่ย ปีกเปิกอะไรไม่มีล้มจับไปแล้วแน่นปักเลยแล้วสีเป็นสีโปรดผมเลย สีดำสลับกับสีเนี่ย แล้วตรงเนี้ยเป็นลายตารางแบบว่าตารางหมากรุกทำรายละเอียดได้เหมือนยุคโรมันมากซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกถึงความแข็งแกร่งรถคันนี้แต่ถ้าคุณดูแล้วไม่รู้สึกไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ อาจจะมี ตรงนี้เนี่ยมีถลอกหน่อยนะฮะแต่ปีกยังไม่ล้มนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของรถนะฮะพลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหัก ว้าว โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งให้ดูว่ามันรู้สึกไง นะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังแท้เลย นั่งแล้วก็ก็โอเคนะครับอาจจะไม่ได้กระชับเท่าไหร่แต่นั่งแล้วก็รู้สึกสบายสบายหลังนะฮะแต่ตรงนี้อาจจะไม่กระชับเท่าพวกรถสปอร์ตแต่ก็ถือว่ากำลังดี นะฮะเรามาดูพวงมาลัยกัน หนังไม่มีตำหนิเลยหนังไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิเลยเย็บด้ายแดงสภาพดีมากสภาพสวยโลโก้เนี่ยเดิมๆ X Series สวยๆเลย แล้วก็ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยน้ำเลยไม่มีรอยน้ำไม่มีรอยน้ำหยดที่แบบว่าลืมเช็ดไม่มี ช่องแอร์ไม่มีแตกหักปรับใช้งานได้หมดช่องแอร์ไม่มีแตกหักตรงลำโพงไม่มีทะลุ แล้วก็อันนี้ครับที่ใส่แก้วหรือคุณจะใส่อะไรก็แล้วแต่คุณคุณจะเขี่ยบุหรี่ก็ได้นะครับ โอเคครับฟรีฟังก์ชันอยู่ครบ ปรับเลนกระจก ปรับเลนกระจกไฟฟ้าพับกระจกนะครับฟรีฟังก์ชันแล้วก็เปิด กระโปรงหน้าเปิดฝาถังน้ำมันนะฮะ โอเคครับแล้วก็ คอนโซลหน้าเนี่ยสภาพกิฟ ไม่มีรอยแตกหักเลย เปิดใช้งานได้นะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยมันดูหลวมๆนะปกติกดแล้วมันต้องเด้งนะฮะอันนี้มันต้องแงะหน่อย นะครับมันต้องแงะหน่อยนะฮะแต่ก็เปิดเปิดได้แต่เปิดค้างไม่ได้ประมาณนี้แต่ข้างในก็สะอาดอยู่นะครับตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึกหิวข้าวแล้ว เมื่อเช้าผมนัดไมค์ไปที่บ้านไปพูด เอ่อ Toyota Wish นะครับ สีดำซึ่งพวกคุณน่าจะได้เห็นอีกไม่นาน อันนี้ปุ่มไฟฉุกเฉินนะฮะ รอยเนี่ยแทบจะไม่มีเลือนลางเลย พลาสติกไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกหัก ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกหัก รอบๆเนี่ยสีดำเนี่ยยังเงาอยู่ เงาอยู่ไม่มีแตกหัก ไล่ลงมาข้างล่างเหมือนกัน ไม่มีแตกหัก เครื่องเสียงเนี่ยของเดิมๆเลย นะครับ ของเดิมๆมี Navigator มีกล้องหลังให้นะครับ แล้วก็อันนี้คือโซนแอร์ก็สภาพใหม่กิฟ นะฮะ กระจกตรงนี้ยังไม่มีแตก ยางตรงนี้ยังไม่มีแบบว่าแห้ง หนืด หรือว่าขาดฉีกอะไรไม่มีเลย ตัวอักษรอยู่ครบเป๊ะ ฟรีฟังก์ชันมีให้หมด นะครับ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ให้นะครับ ช่องอะไรต่างๆไม่มีแห้ง หนังอะไรตรงนี้ตรงเกียร์เนี่ย จับแล้วไม่หลุดติดมือ พลาสติกไม่มีแตกหัก
โอ้ ของแท้ตัวนี้
สีดำๆรอบๆยังอยู่ครบเป๊ะ สะอาด เงาวิ้ง ตัวอักษรอยู่ครบเป๊ะ เป๊ะ พลาสติกอะไรไม่มีแตกหักที่คั่นเกียร์อยู่ครบ แล้วก็พลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหัก เบรกมือ ช่องใส่แก้วเหมือนกัน เป๊ะมากนะฮะ ที่วางแขนนะครับ ใส่ของ สภาพใหม่ไม่มีขาด สภาพใหม่กิฟนะฮะ ลิ้นชักข้างในเหมือนกันใหม่กิฟ มีบุ๊กมีอะไรให้หมดใช้งานได้ปกติ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ ปกติทุกอย่างปกติเลย นะครับ โอเค สภาพดีใหม่สะอาด ใช้งานได้ทุกระบบเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่แว่น พลาสติกรอบๆไม่มีแตกหักเลย ฝาเนี่ยยังเปิดได้อยู่ กระจกด้านในโคตรสะอาดเลยว่ะ ทำไมมันสะอาดอย่างนั้น คุณเคยส่องกระจกบ้างไหมฮะ สติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่ครบหมด ก็สำหรับใครที่จะซื้อคันนี้เนี่ยนะ ก็ลองดูอัตราเงินเดือนของคุณด้วยนะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำให้ประมาณ สองหมื่น แต่ถ้าหยวนหยวนกันเนี่ยก็ประมาณ หมื่นเก้าพัน แล้วกันนะฮะ หมื่นเก้าพัน หรือ หมื่นแปดพัน ก็ได้ แต่ถ้า หมื่นห้าพัน เนี่ย คุณควรมีภรรยาช่วยผ่อน แล้วภรรยาคุณเนี่ยเงินเดือนคุณจะ หมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ย แต่คุณยังต้องใช้รถเนี่ย คุณจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการผ่อน จะได้มีคน support เรื่องการผ่อนรถ เพราะคุณยังต้องใช้รถอยู่และคุณดันเลือกที่จะผ่อนแพงนะครับ หรือว่าถ้าใครบอกว่าไม่ ผมมีเงินดาวน์ผมอยากผ่อนถูก คุณเอามาเลย คุณเอามาบวกเลย บวกให้แม่งคว่ำไปเลย คุณจะได้ผ่อนถูกสักทีนะฮะ แล้วก็เรามาดูกันต่อ สภาพเบาะด้านนี้ก็ปีกไม่ล้มเลยสักนิดเดียวจะมีรอยเหี่ยวย่นตรงนี้ สภาพเบาะสวยมาก สะอาดแน่นปังเหมือนอย่างกับนักกล้ามที่เพิ่งออกจากยิมไม่นานแล้วแม่งอัดเวย์โปรตีนไปประมาณ สามสี่ แก้วนะครับ แล้วก็โอ้โหสุดยอดสุดยอด เชิงบันไดเหมือนกันไม่มีแตกหักนะครับโอเคดำมากเมี่ยมโอเคน้ำค้างไปดูแผงประตูกัน แผงประตูเนี่ยหนังไม่มีขาดเลย นะฮะไม่มีขาดไม่มีแตกหัก แล้วก็ไอ้ดำๆเงาๆเนี่ยยังอยู่ครบเป๊ะไม่มีแตกหัก แล้วก็มือเปิดเหมือนกันมือเปิดเนี่ยไม่มีแตกหักแต่ว่ามีถลอกอยู่มีถลอกตรงสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเฮ้ยนี่รถกำลังจะล็อกอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยครับคุณเข้าใจภาษาผมใช่ไหม แล้วก็โซนกระจกไฟฟ้าเนี่ยปุ่มสภาพดีไม่มีแตกหักนะฮะแล้วก็ช่องเนี่ยไม่มีแห้งกรังเลยน้ำค้างลองลูบดู ไม่มีแห้งกรังไม่มีแบบว่า แห้งจนแบบปริออกมา ปริเหมือนหนังที่ตายไปแล้วหมายถึงหนังพวกหนังรองเท้าอะไรงั้นไม่มี ด้านล่างเนี่ยช่องใส่แก้วเนี่ยไม่มีแห้งกรังโซนด้านล่างเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มี ลำโพงเนี่ยไม่ทะลุนะครับไม่ทะลุจนคุณเอาหัวยัดเข้าไปได้ไม่มีอะไรแบบนั้นไอ้หนู โอเคเราโยนตัวเองไปด้านหลังกันดีกว่า โอเคครับสำหรับสภาพด้านหลังเนี่ย สบายแฮเพราะคุณไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้วสภาพด้านหลังไม่เคยมีผู้ใด นั่งมาก่อนนะครับ แล้วก็ลายเนี่ยเป็นลายเดียวกับด้านหน้าข้างหลังเนี่ยไม่ห้อยนะไม่ห้อยเลยนะครับแล้วตรงเนี้ย คุณสามารถใส่แก้วน้ำได้นะครับไม่มีแตกหักนะฮะ โอเคครับแล้วก็พรมผ้ายางอะไรสะอาดมากนะครับเบาะเนี่ยไม่มีขาดเบาะเนี่ย ไม่มีรอยเหี่ยวย่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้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 ไม่มีเลย อึ๊บ ตรงนี้ก็สภาพดีสภาพสะอาดนะครับ สภาพเหมือนว่าไม่เคยถูกเปิดออกมาอันนี้คือการ เปิดผนึกครั้งแรกของเขาเขาโดนปิดตายไว้นานมาก โอเคไปดูแผงประตูกัน สำหรับแผงประตูเนี่ย รอยขีดข่วนด้านบนไม่มีนะฮะแล้วก็สีดำๆเงาๆเนี่ยยังเงาอยู่แต่อาจจะต้องเก็บรอยนิ้วมือหน่อย นะฮะแล้วก็สีเทาๆเนี่ยไม่มีแตกหัก แห้งไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าแห้งแล้วคุณลูกค้ามาจับว่าแห้งกลางเนี่ยน้ำค้างจะโดนลงโทษอย่างหนัก
อ้า
จริงๆคุณจะต้องยกดัมเบลประมาณห้าสิบโล ให้ครบเจ็ดสิบครั้งไม่งั้นคุณจะไม่ได้รับเงินเดือนเดือนนี้
เออใจร้าย
สักบาทเดียว นะครับถ้าลูกค้าคนไหนเห็นว่าเฮ้ยแม่งแห้งมาบอกผม น้องแอดมินเขาจะโดนลงโทษอย่างโหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาโอเคกระจกไฟฟ้าเนี่ยไม่มีแตกหัก นะครับแล้วก็กลางๆเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มี นะย้ายย้ายลงมาด้านล่างสุดเนี่ยช่องใส่แก้วเนี่ยไม่มีแห้งกังไม่มีน้ำขังไว้อยู่ด้านในไม่มีใครเลี้ยงปลาอยู่ด้านในไม่เชื่อคุณลองมาดูเอาเองนะครับแล้วก็ลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีทะลุเลยรอยขีดข่วนอะไรไม่มีทั้งสิ้นเชิงบันไดก็สะอาดรอยขีดข่วนไม่มี นะฮะ โอเคสุดท้ายนี้ตรงนี้ถ้าใครจะแขวนกับข้าวคุณก็มาแขวนได้เลยแต่ต้องไม่เกินสี่กิโลถ้าเกินสี่กิโลเนี่ยไอเนี่ยจะหักนะเพราะเขาบอกไว้อย่างนี้คุณซื้อกับข้าวมาแขวนเนี่ยต้องไม่เกินสี่กิโล นะฮะประมาณนี้โอเคย้ายมาด้านนี้กันเลยโอเคครับ สภาพใหม่กิฟ รอยขีดข่วนไม่มีดำเมี่ยม ไม่มีแตกหักปุ่มกระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหักช่องในนี้ไม่มีแห้งกังแต่ว่าช่องนี้มีรอยขีดข่วนอยู่ด้านใน นะเนี่ยครับมีรอยขีดข่วนอยู่ นะฮะ โอเคตรงนี้สภาพดีสภาพดีสภาพดีลำโพงไม่มีแตกหักไม่มีทะลุช่องในนี้ไม่มีแห้งกังนะครับมีรอยขีดข่วนตรงนี้มีรอยขีดข่วนตรงนี้เป็นตำหนินะนอกนั้นก็เยี่ยมโอเค เชิงบันไดนะครับ ปกติ นะเดี๋ยวเราจะไป ห้องเครื่องกัน นะครับโอเคเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากรอยอาร์ครอยอาร์คอยู่ครบ
ของแท้
คมกริบคมกริบคมกริบนะครับเมื่อวานฝนตกเลยมีน้ำหน่อยนะฮะคมกริบคมกริบมากแผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบ รอยอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ น็อตไม่ขยับเลยสักนิดเดียวนะครับอย่างที่คนชอบพูดน็อตไม่ขยับเลยนะฮะ ไม่ขยับไม่ขยับเลยล้อเล่นใครเขาเช็คอย่างนี้ไม่ได้หรอกต้องดูกันนะครับดูความคมดูอะไรอย่างนี้คุณจะมาบิดอย่างนี้เออไม่ขยับจริงเป็นไปไม่ได้นะครับโอเค นะแล้วก็ อันนี้นะครับ อันเนี้ยมันอาจจะไม่ดำเมี่ยมเหมือนป้ายแดงนะครับแต่รอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยนะครับฝาไม่มีแตกหักอันนี้ดำเมี่ยมของจริง พวกท่ออะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหสภาพดีมาก แต่ว่าข้อดีคืออะไรปะไม่เคยลงน้ำยาเลยสักนิดเดียวฝุ่นยังเขอะอยู่เลยนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปล้างใหม่นะ โอเคนะครับสภาพดีสภาพดีนะครับพลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย โอเคจบจบงาน นะผมจะได้ไปกินข้าวแล้วก็จะได้ไปพูดคันอื่นต่อนะครับ โอเคครับ จบงาน เรามาดูราคากันดีกว่า สำหรับคันนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ห้าสามเจ็ดเนี่ยคุณจะได้รถที่เป็นรถของยุคอนาคตเลยเพราะว่า เมื่อไหร่ที่ คุณทำงานประจำของคุณได้อยู่ตัวแล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อรถคันที่สองเพิ่มเพราะอะไรไหมเพราะคุณมีกระบะหลังไว้ขนของแล้ว
Okay.
นะครับคุณไม่ต้องกังวลว่าเวลาคุณไปต่างจังหวัดเนี่ยคุณไปลุยที่ไหนเนี่ย คุณจะต้องค่อยๆขับหรือว่าไปเจอโคลนไปเจออะไรที่อันตรายเจอเส้นทางที่ ยากลำบาก คุณไม่จำเป็นจะต้องกังวลว่ารถจะไปไม่ได้รถจะมีปัญหานะครับเพราะว่าคุณมีรถกระบะที่แข็งแกร่งอย่าง All New คันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นสี่ประตูที่สามารถพาลูกๆของคุณไปได้พาพนักงานคุณไปได้ เวลาคุณไปทำงานต่างจังหวัดหรือไม่ก็สามารถพาลูกค้าคุณไปลุยดูตามไซต์งาน ได้อย่างสบาย นะครับเผลอๆคุณอาจจะได้ connection ใหม่ หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับคุณต้องจัดการเอาเองเรื่องนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้นะครับผ่อนประมาณ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ผ่อน เก้าพันหนึ่ง ได้ถึงแปดสิบสี่งวด
Okay.
แต่ถ้าใครบอกว่า พี่ครับปีนี้ผมไม่ไหว ปีนี้ผมผมขอก่อนได้ไหมผมขอ ขอไม่จ่ายดอกเบี้ยแต่คุณต้องจ่ายปกตินะหมายถึงผ่อนปกติแต่ถ้าคุณบอกว่าขอก่อนมีอะไรช่วยผมได้บ้าง คุณเลือกเอาอย่างแรก ไม่คิดดอกเบี้ย ปีหนึ่ง
Wow.
นะครับคุณผ่อนปกติเนี่ยแต่ผมไม่บวกดอกเบี้ยปีหนึ่ง อย่างที่สองก็คือ ขอใช้รถเก้าสิบวันเพราะว่าคุณอาจจะแบบว่ากำลังหาอาชีพเสริมนะฮะก็ได้ คุณก็เลือกว่าเอาอันไหนสองอย่างนี้นะครับ ไม่คิดดอกเบี้ยปีหนึ่ง กับขอใช้รถ ฟรีๆเลยเก้าสิบวันลองดูนะตอนนี้โปรโมชั่นเรามีได้สองคันคือ All New X Series คันหนึ่งกับ Revo คันหนึ่งซึ่ง Revo มาดูกันได้เพราะว่าถ้าใครชอบแบบนี้แล้วลูกค้าเขาผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะหามาให้เพิ่ม
Okay.
ผมจะขายใบจองให้คุณ นะครับแล้วไปหารถมาให้นะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งตอนแรกที่พูดสำหรับคำแนะนำเนี่ยใครที่เงินเดือนประมาณ สองหมื่น หรือว่าโอเคผมให้เลย หมื่นเก้าพัน เงี้ยนิดนึงนิดนึงผมช่วยคำนวณให้คุณแล้วกันว่าอย่างน้อย หมื่นเก้าพัน ก็ยังดีนะแต่ถ้า หมื่นแปดพัน อะไรเงี้ย มันจะเสี่ยงหน่อยเพราะมันผ่อน เก้าพัน ต้นก็ หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น เนี่ยกำลังดีเลย นะครับแต่ว่า ถ้าใครที่มีภรรยาเนี่ยหรือสามีช่วยผ่อนเนี่ยคุณอาจจะเงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็ได้แต่คุณต้องดูภาระคุณนะว่าคุณมีภาระอะไรหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือภรรยาคุณเนี่ยควรจะเงินเดือน หมื่นห้าพัน เหมือนกัน คุณจะมีอีก หมื่นห้าพัน เนี่ย ไว้เก็บ ไว้ทำธุรกิจอย่างอื่น นะครับไว้ support เวลาคุณกำลังแย่หรือว่าผ่อนไม่ไหวเวลาคุณกำลังจะออกจากงาน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง สำหรับคันนี้ฟรีดาวน์หรือคุณใช้แม่งเลยพี่ครับผมขอใช้โปรโมชั่นออกรถ ห้าพัน บาท ผมให้คุณได้ดิ ทำไมแค่นี้จะให้ครบคุณไม่ได้ นะครับแต่ขออย่างเดียวขอให้บอกเครดิตตรงๆว่าเครดิตเป็นยังไงดีไม่ดีขนาดกลางหรืออะไรบอกตรงๆ นะครับบอกตรงๆได้เลยนะฮะ
Okay.
โอเคก็เหมือนเดิมฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุแล้วก็แถม W Smart หนึ่งปีเต็มๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับคันนี้เนี่ยได้ไปลองขับมาแล้วนะครับไปวนที่รามอินทรากันมานะครับช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีแล้วก็ยินดีให้คุณมาลองขับด้วยตัวคุณเองคุณจะได้รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบมาลองด้วยตัวคุณเองก็ดีนะเพราะว่าความพอใจของแต่ละคนมันต่างกัน
Okay.
นะครับความพอใจของคุณอาจจะเฮ้ยผมชอบนิ่มบางคนจะบอกว่าผมชอบกระด้าง
Nope.
นะครับก็แล้วแต่แต่ผมก็อยากให้คุณลองเองแล้วคุณก็มาบอกกับเราว่าเฮ้ยคุณอยากให้เราปรับตรงไหนนะฮะแต่สำหรับผมผมพอใจแล้วแบบนี้ นะฮะก็ประมาณนี้ก็สนใจโทรหาพี่พันเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี at sign wgy ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย ถ้าคุณเขินคุณไม่กล้าโทรมาเนี่ย คุณ add ไลน์มาคุยนะครับ แต่ถ้าคุยแล้วไม่มีใครตอบคุณบอกผมเลย ผมบอกความเลยนะ แล้วก็ Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะ จะมีน้ำค้างที่ดูแลหลัก ถ้าน้ำค้างไม่ตอบก็บอกผมเลยนะ ก็เหมือนเดิมบทลงโทษ ดัมเบล ห้าสิบกิโล ยกให้ได้สิบครั้ง
อ่า
ถ้ายกไม่ได้ภายในวันเดียว ไม่ต้องรับเงินเดือน
อ่าร้องไห้แล้ว
นะฮะ แล้วสุดท้ายนี้คุณมาลองขับได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที สะพานสีส้มๆ คุณเห็นแล้ว คุณหักรถเลี้ยวเข้ามาเลย แต่ก่อนคุณจะเลี้ยวเนี่ย คุณดูมอไซค์หน่อย เพราะว่าล่าสุดเนี่ย ลูกค้าผมขับรถออกจากเต็นท์ใช่ปะชนกับมอไซค์นะครับ ประสานงานดีนะที่เขาไม่เป็นไร แล้วลูกค้าผมน่ารักมาก ไม่เอาเรื่องอะไรเลยนะ ผมนับถือหัวใจเขาเลย ผมอยากจะเอาคัตเตอร์กรีด แล้วเราไปแหวกดูหัวใจเขาว่า ใจคุณแม่งเป็นยังไงวะ ทำไมคุณแม่งใจดีอย่างนี้ ครับ ก็เริ่มจะไร้สาระแล้ว พอก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องพูดอีกเยอะ เดี๋ยวไม่มีแรงนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ มาลองดูแล้วกัน ถ้าชอบก็เอามา ห้าพัน แล้วจบเลย แล้วกลับบ้านไปเลยนะ เดี๋ยวเจอกันวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ